ไม่หยัง
ผู้ใดปล่อยผีบ้าขึ้นมาทั้งห้านบาทนี่
โอ้ย อันนี้บ่เป็นผีบ้านี่นี่
บ่เป็นผีบ้าจังไหนเบื้องลักษณะคือซุ่มขาเก็บขวดย่ำมาล่ำเตยล่าแล้วนี่แหม่
โอ้ยขั้นผีบ้าป่านนี้ยางน้ำทักเขาก็ลากไปฉี่ในป่าฉันละเนาะ
เบ้าอยู่นี่บ่เป็นผีบ้า
บ่แม่นผีบ้า
เป็นผู้ใดสนะ
เอาเจ้าบ่ฮู้จักติเด้
ผู้ใด
นี่ละเมียเจ้าของวงอีสานนครศิลป์
ปาดเนตีอันนี้ซ้อตีนี่
นี่ละเมียน้อยบอดโนน
ปาดเราคือกะเอาผู้ยังสี่เฮ็ดเมียหน่อย
เอาพูดจังสี่ไปยังพูดจังสี่ก็มีอีคือกันตัว
โอ้ย มันเสียบ่ได้พลิกหาผู้ที่มันไปหมุนอยู่มุมไหนแล้วนี่
บ่ได้พลิกยากดอกพี่
เฮ็ดจังไหนสนะ
รุ่นนี้สวดโจโก้
สวดโจโก้ในขี้โพหรืออีหยัง
ขี้โพ เว้าจ้างเว้าเนี่ยบ่ได้ออกมาเล่นๆได้นี่
เอาเจ้าไปจังไหนมาจังไหนมือนี่
อ้าวหมอลำอีสานนครศิลป์นี่
ครับ
เขาเปิดออดิชั่นบ่เห็นติเขาออดิชั่นไปนั่น
โอ้มือวันที่14ที่ผ่านมาน่ะแม่นบอ
อยู่ที่มหาวิทยาลัยมข.ขอนแก่น
ครับ
เขาออดิชั่นเพื่อเฟ้นหาศิลปินร่วมเดินสายฤดูกาลปีที่3
โอ้ฤดูกาลปีที่3 200ก็คิวงานหาศิลปินหนาไม่มารวมเดินทาง
ผู้ใดที่สตากรรมขาดได้ไปน้ำกัน ออกเดินสายน้ำกันเมื่อนี่กสิมาออดิชั่นคือกัน
ออดิชั่น
แมนเพราะว่าตอนนี้กำลังจะเริ่มเข้าบ้านพักที่เริ่มซ้อมแล้ว
ตอนนี้ทยอยเข้าบ้านพักเริ่มซ้อมแล้ว
แมน
ยังขาดอยู่หลายตำแหน่งแมนบอ
อันซ้อนี่ก็เลยมาออดิชั่นด้วยตัวเอง
อ๋อสอสิมาคัดด้วยตัวเองเลยมือนี้
ที่เดียวเชี่ยวแล้วนะ
โอ้ยพร้อมแล้วแมนบอนี่ซอ
ทางหนองวอช่อนี่มีผู้ใดมีความสามารถพิเศษขึ้นมาออดิชั่นเมื่อนี้15เมื่อบ้านขอนแก่นเข้าบ้านพักซ้อมน้ำไปร่วมชะตากรรมลำบากน้ำกัน
แปลว่าเมื่อนี้ผู้ใดผ่านการออดิชั่นให้กลับบ้านน้ำสอดเลยตี
ขึ้นรถบัสไปกับซอเลยมือนี้เอามา2รถบัส
โอ้
แกแม่แรงมา
ตะวันลิบลีไม่จอกขี่แล้วยางละบ้านไฟมันคอนขี่การขี่ละบ้านแล้วจะไปชีมิน
เศร้าเนี่ย
เด็กเด็ก
เป็นบ้าตี พอมีตาที่ยืนอยู่ข้างห้านคอยลอกออกมาเพราะแห้งแล้ว
เพลงเปิดโตแหม
เปิดโตไผ่
ก็เปิดโตข่อยเนาะ
โอ้ย กูว่าศูนย์แต่ ค่อย
เจ้าร่างเราบ่ เอาสูกูมันอยากอายคนกูไปร้องไม่กันนะ
ไปออกไม่ไปออกไม่มันโมเมนแล้ว
ไปออกไหม
อะ
ไปออกมาไหม
ลองเพลงเก่าบ่ได้
เป็นว่าจะมาลองเพลงซ้ำ
ซ้อ ซ้อครับ
เอาไม่กัน
จ้าเหอะ
คันจังสันมอบหน้าที่ตรงนี้ให้ซ้อนรับหน้าที่ผู้เดียวเลยเด้อ
ขอบคุณคุยค่ะ
เอา
โอ้คุยโฉก
ว่าจังสันได้ไหมเนาะ
คุยหูกูกระได
เอาเพลงใหม่เนาะ
เพลงใหม่เพลงใหม่
เกิดโมเจมาลึกจากรอมันทราปะปาย่างน้ำโอ้ยกันตรึงตรึงปากปริตราโอ้ยกันตามตรึงปากตึงตึงตรึงเอาคอยมาเรียคอยมาเรีย
วางไหนก่อน
ค่อยมาเรียค่อยมาเรีย
เอาคุยมาเรียกมาตี
เออ
ผู้ไหนพาเจ้ามา ขอบคุณแม่ดาลีค่ะ จากสกลนครนะคะ
ค่อยได้น้ำบ่
ว้ายขอบคุณพี่สาวจากใจเกินร้อย พี่เล็กนิลวัน
ค่อยได้เยอะบ่
<laughs> เจ้าถ่าจักหน่อยเพิ่นไปแลกเงินอยู่
อะ
เพิ่นไปแลกเงินอยู่
ได้ไปแลกโดนเลยเด้อ
เออเอาเท่าปานนี้มาหยัง
เอาได้ยินข่าวว่ามาแสดงความสามารถ
เออ
เจ้าไผ่นี่หวัดดีค่ะเฮียหน่อย
บ่แม่นเฮียน้อย
หวัดดีค่ะยายหัน
บ่แม่นแม่ยายหัน
ผู้ใดสั่น
อันนี้ค่อยเป็นซ้อค่อยเป็นเมียเพิ่น
ซ่า
แม่น
เมียผู้ใด
เมียบ่โดน แต่ว่าค่อย ก่อนสิได้กับบ่โดนค่อยสิกับเมียโดน ค่อยได้สีเบิดแล้ว
ว่านอนแล้วก็สีข้วยอยู่สิ มันเงินแท้
ปิดไฟเอาตัวเจ้าขึ้นมานี่เจ้ามีความสามารถอย่างเท่าปานนี้
ความสามารถพิเศษ
เฮ็ดหยังได้
โอ้ กินข้าวผู้เดียวหมดกล้องโดยบ่เอิ้นผู้ใดเลย ความสามารถไป
จะมาความสามารถพิเศษเถอะ
ก็พิเศษบ่
อันนั้นเขาเอิ้นตากามูม้ามตัวนั้น เอาจังซี่
ฮะ
อันนี้ผู้แรกได้นี่
เอามันมีผู้มาแข่งข่อยอยู่บ่
มีเจ้ามายืนถ่ายอยู่พี่
เอา
จักหน่อยสิมีผู้มาออดิชั่นอีก
มีอีกก็บ่
แม่นจะได้ออดิชั่นพร้อมกันซะดิ
เอาตายหากวันมาผู้เดียวไหม
เออ
ไอ้นัดมารอ ที่บอกขอสอคนส่ง ผู้บ่าวฟังโค้งไอ้คงสิลืมนัดแล้ว นั่งท่าจนสายแต่ไอ้บ่มีวี่แววหลอกน้องให้มานั่งแอว ถ้าแล้วก็บ่เห็นมา
ข้อมึงเป็นหยัง
อะ
ข้อมึงเป็นหยัง
เอารถตกหลุมมันมากไก่โพด
โอ้ยว่ามันจินตลา
จำฉันได้ไหมคะ มองข้างหลังนึกว่าใครใช่ไหมล่ะ
นึกว่าใครคะ
หันหน้ามาใครไหมล่ะคะ
โอ้ยแสดงว่าจื้อบ่ได้ต้องขนาด
บ่แมันไข่ดอกมึงไข่
สูตรแห่งฟีดอยู่หายใจกับบ่อิ่ม
น้องจินวันนี้
จินนี่ละจ้า
ป้าดน้องจินไม่อิ่มคักแต่เมื่อนี้
นี่ละค่ะจินบ่เรียกมันก็เลยเป็นจังซี่
จนมาหัวชินปีนนะโลด
อุ้ย
ปาดมาอย่างคะนี่
โอ้นี่บอกค่ะเฮียหน่อย
โอ้ย บ่แม่นกับจังหวะ
ฮะ
เมียเล่า
เมียตีนี่
อือ
โอ้ยซ้อตีสนา
อาช่ออาช่อ
โอ้
ตกลงมึงเป็นเมียเฮียหน่อยเมียบอดโนด
เอาค่อยก็ได้สีก็เพียงหน่อยแหละค่อยได้สีน้ำบอลโนนที่หลัง้
โอ เขาเอิ้นซ้อบ่นี่
อือ
เอาผู้นี่บอกอันโทรศัพท์ไปตัวไทยบ้านอยู่น่ะนะ
ตัวมาจังไหน
เอากับตัวอันข้อแก่งข้อเชตเตอร์บ่แมันจีเนี่ย
เอา โบแมน
เอาคือว่าซ้อสนะ
มันโบแมนคนนั่นคนละคน
ตี
อันนี้ซ้อหมอลำอีสานนครศิล้ป์
โอ แล้วว่ามันซ้อโกงที่สนอง
หาขวามึงเอ้ยคนละช่อ
คนละซ้ออันเพิ่นว่าประกาศออดิชั่นว่าสั่นก็เลยสิมาออดิชั่นซะเด้ค่ะ
มีความสามารถหลายอยู่บ่
เอาได้เบิร์ดได้ละจ้า
ว่ามันจินตลามาเอง
กะจินเนาะจ้า
ได้เบิร์ดแมนบอ
ได้เบิร์ดค่ะ
มายืนถ่ายจ้ะพี่มายืนถ่ายจ้ะพี่
โอ้ยอันเข้ารอบไปเนี่ย
ย่างบ้านได้อ๋อ
โอ้ตี
เออ
โอ้ยนางถ่าจักบัด
มาอุ้มกันอยู่พี่สักวันจังค่อยสิอ๋อ
มึงเมียบ้านซะมึงบ่สู่กูดอกไป
เอา ป้าเท่าปะนี่ก็ได้มาอ่อนน้ำหมู
แล้วมาอ๋อแม่สั่นแม่ขั้ว
โอ้ตี เห็นนางนั่นแน่เด้อ
ผู้ใส่ผงชูรส
สิมีจะคนนอมาออดิชั่นมื้อนี้
เบิดไปนี่
โอ้ยหลายผู้หลายคนแต่จักสิสู่เขาว่าโบด
ก็สิเหมือนแต่ตอนนี้สองคนกับพ่อ
ฉันมีนามว่ากีวีฉันเดินเก้าหีมาแต่ญี่ปุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แปลกไป
เดี๋ยว
ใช่ฮะ
เพลงนี้ว่าเอาเพลงนี้ว่าเอา
ไม่หยัง เพลงไหน
เพลงนี้
ท่านได้คิดมีเพลงเดียว
เอาเพลงใหม่แน่
เพลงไหมบ่
เพลงนี้3 ปีแล้ว
เมลอนเมลอนมาล่อนเลย เมลอนมาล่อนมาล่อนเลย โอ้พอแล้วบ่ไหว
โอ้ยมันบอกคือเมลอนดอก
คือหยัง
คือบอกโม่บ่สุกนี่
มาหยังจ้า
ซื้อมาจากไหนคะ
ชื่อน้องจานค่ะ
น้องยังขอ
น้องจานค่ะ
มีนามสกุลไหมคะ
มีค่ะ
จานอะไรคะ
กระเบื้องค่ะ
โอ้ยอีจานกระเบื้องแตกเอ้ย
ค่ะ
มาอย่างคะ
ออดิชั่นค่ะ
ออดิชั่น
จ้า
คอนวอยป่ะคะ
แล้วตบปาก
ออดิชั่นอย่าง
นางเอกค่ะ
นางเอกเหรอคะ
ค่ะ
ป้าดเป็นแต่เจ้าภาพตื่นแต่
บ่ตื่นดอก
อุ้ยบังตาเนี่ย
แม่ยัง
กลัวมันลม
โอ๊ย
ว่ามันลมคูบสีมัดที่สันหรอก
ฝนตกเยอะค่ะ
เหรอ
ก็เลยล่มทับทางหินแห่ค่ะ
อ๋อฝนตกเป็นจำนวนมากเหรอ
เอาไปยืนรอทางนี้เอาทั้งหมดเข้าแถวค่ะ
เข้าแถว
เข้าแถวเข้าแถว เข้าแถวดีๆ
แถวตรง หน้าเดิน
ไว้ พ่อเป็นทหารที่มาเดินหลัง
มาคือฐานฮะ
จะมาเห็นดนตรีอย่างผมว่าฮานี่
ต่อไปนี้สิมีกติกาในการออดิชั่นนะคะ
เออ
แปลตั้งไหนคะ
แบบไหน
เพราะว่าการเป็นนักร้องเป็นศิลปินเป็นหมอลำมันบ่ได้ง่ายเด้คุณแม่ค่ะ
โอ้ยคืออยาก
โอ้ยอย่าว่าแม่
เอามาตั้งไหนกัน
หนูน้องหนู
หนู อย่าว่าหนูถอ
โอ้ยอย่าว่าหนูถอ
ตายมือว่านว่าเถ่าซ้ำเจ้าเด้อ
อีปอบเว้ยมันจะสั่ง
เบิ้งสิเว้าสู่ฟัง
เออ
เฮาต้องทนแรงต้านทานจากท่านผู้ฟังให้ได้เด้
เออ
ไปล้ำบ้านไหนสิมีฉี่เรามาเคาะเปิ้งเปิ้งเต้ยเต้ยเต้ย
เออ
มีสู่บ้านอันนี้ต้องกดดันเฮา
บ่เป็นหยังค่ะ
แม่นบ่
เฮาต้องต่อสู้ให้ได้
เมียนมาหลายหรอกขี้เราค่ะ
ที่ เฮาต้องมีสมาธิ
โอเค
ค่ะ
ต่อไปที่เป็นการร้องเพลงที่ถนัดนะคะ
ลองเพลงถนัด
ร้องเพลงที่เจ้าของถนัดเด้อแต่ว่า
จะไปเพลง
ฮะ
ลองเพลง
ถ้าได้อยู่
มีข้อแม้ว่า ต้องใส่ไม้ตัวเดียวน้ำคอย ยืนใส่ปากจังสิได้ร้อง
โอ้ยไม่มีตังมาบักหลายตัว
บ่ได้อันนี้เอาแสดงความไหวพริบไผสิไหวพริบท่าน
เอา โอ้ตี
ห้ามใส่ไม้เจ้าของเด็ดขาดได้ใส่ไม้ตัวเดียวเข้าใจป่ะ
ค่ะ
โอ้
อีหล่าร้องเพลงหยัง
กูสะอ่อนอีหลา
เอิ้นว่าหยังก็
อีหล่า
โอ้ยอย่าว่าอีหลาถอน
เป็นหยัง
แม่กูอยู่เงี้ยสิบ่ได้เอิ้นเด็กน้อยพุ่น
ถ้าโลกแรกเกิดอีหล่าร้องเพลงหยัง
เพลงหยังสู
เพลงหยังอ่ะน้องหญิง
กูร้องเพลงใดได้วะ ชักว่าว
เพลงหยังล่ะชักว่าว
แม่
โอ้ย เขาเอิ้นว่าวิ่งว่าว
นั่น
เอาร้องบ้างร้องได้บ่เอา
เลตุมเปลาลาเลตุมเป ลาเลตุมเปลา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 ลาเลตุมเป ใจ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 
โอเค
ใจใจ
ลองจังสี่นะ
ลองตั้งที่แรก
แมนลองจังสี่นะ
เฮ้ยเสียว เอาท่อนไหนเอาท่อนไหน
เอาท่อนเอาเล่อันเนี้ยท่อนแรก ฮะละเตรียมตัวไว้ท่องเจ้าของไว้ น้องจินจะร้องเพลงหยัง
โอ้เพลงถนัดบ่
จ้า
เตาง่อยค่ะ
เตาง่อย
เตาง่อย
มันร้องมาจังไหน
สาวเตาง่อยหลอกคอยอายเตาง่อยหลอกคอยอายเตาง่อยหลอกคอยอายเตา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  เตาง่อย เตาง่อย เตาง่อยเตาเตาเตาง่อย
โอเค
ซ้ำนี่บ่
ร้องเพลงเจ้าของไว้
มาไงเสียหามเลย
อุ้ยหากินหัวมือ
ฮะ
กูเตือน
เจ้าเตือนหยัง
อุ้ยเตือนมึงอะไร
ข่อยคือผู้ดีอยู่สันเด้
ว่ามันผีแม่หนูน้ำมา
เวียน
ป้า
ก็หยังค่ะ
จะอ่อนความสวย
ธรรมดาค่ะ
อันนี้ผู้ให้นี่จะร้องเพลงหยังคะ
พี่ตบปากจากบาทอยู่
ร้องเพลงหยัง
ฝ้าห้องเปียงค่ะ โอ้ <laughs>
มันไม่อยู่ครับ
ฟ้าห้องบึ้มค่ะ โอ้ฉันหลงเพลงเนี่ยฉันหลงเพลง
เอาหอดทอนลองมาเป็นซื้อเพลง
แต่บอกซื้อเพลงมึงก็ตกรอบแล้ว
ตั้งแต่ซื้อเพลงกับว่ามาถือ ฟ้าห้องเปียงตี
จ้า
ฟ้าผ้าเปียง
เออ
ฟ้าห้องบึ้มสนอง
เออ
อ่ะ sample ในเบื้องนี้ค่ะ
เสียงฟ้าผ่าเปียง ผ่าเปียง ผ่าเปียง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 
เจ้า
ไม่หยังคะ
สังบอพาหนามึงเนี่ยเนาะ
ก็ที่พาน่ะ
เขานั่งอยู่นี่เขาย่านฟ้าย่านฝนมึงจะมาห้องหาฟ้าอีปอบ
คนแห่งญาติฝนตก
เอ้ย
ฉันลองแต่เพียงเดียวเนาะ
จำซีนเจ้าของไว้เด้อ
จ้า
เออมาบัดนี้ ดนตรีขอเป็นวิ่งว่าวมาเลยค่ะ เตรียมตัวแล้วจะร้องไม้เจ้าของเลยเอาไม้ไปข้างหลัง
เตาง่อยเตาง่อยเตาง่อย
เอาไม้ไปข้างหลังเอาไม้ไปข้างหลัง
เตาง่อย
ลองไม้คอยเด้อ
ขี้ไหนสู ต้องคืนขี้
ร้องเพลงเจ้าของเด้อ
เตาง่อยเตาง่อย
เปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลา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 ลาเลตุมเป
ใจเอาใจใจใจเอาใจใจ
อีปอบมึงเอ้ย
เพลงมึงร้องวางไหน
เตาง่อย
มึงจะไปใจน้ำเขาเห็นอย่าง
มันเพิดมันเพิดขอโทษค่ะหัวหน้า
มึงอย่ามากปานนั่นตีวิ่งว่าวนั่น
โอ๊ย
เพลงเจ้าของร้องวางไหน
เตาง่อย
เออ เอาไหม อย่าหลงนะ
โอ้ย
มา
เตาง่อยเตาง่อยเตาง่อย
ตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลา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 ลาเลตุมเป
เตา เตาง่อย เตาง่อย เตาง่อยเตาเตาเตาง่อย
เสียงฟ้าผ่าเปียง ผ่าเปียง ผ่าเปียง เปียง
เตาง่อย
เปียง
ใจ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 
เต่าไง เต่าไง
ตองไง
อย่าให้บาปเด้อตีผู้เฒ่า
มันก็มาไว้เนาะกูก็หลง
นี่เต่าง่อยของหนูนี่ของหนู
เอา
ของกินนี่มั้ย
หนูน่ะของกู
โอ้จริงของกินว่าเป็นของหนู
เพลงเจ้าร้องวางไหน
ต้องเอา
โอ้เนี่ย
โอ้ย
อัน เละตุมเปะ
เละตุ่มเปะเจ้าไปเอาเต้ามันมาให้หยัง
เอา มันก็ต่อกันกับพวกน้าสัว เอามาต้องเริ่มจากกูเริ่มจากมันบัดเนี่ย
เออเอามา
ร่างมากันกูหลงซะแล้วบัดเนี่ย
เปลี่ยนทางมาดิมึงตายโลดที่ฟ้าผ้าบัดนี่
โอ้ยภาษาว่าฝ่าพาเปียงผู้ใดกับว่าได้
อ่ะดนตรีมา
เด็กหน่อยเกิดเมื่อวานกับว่าได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นหยัง
เดี๋ยว
หยัง
เปลี่ยนเพลงหน่อยบ่
มึงกี่เปลี่ยนเพลงไหน
กูย่านกูเหลือแต่กระดูกซะดิ จบเพลงแล้วนั่น
โอ้ยมันบ่พาอีหลีดอกแย่
บ่
น่าจังมึงฟ้าพากับว่าเลินย้อนดอก
ลองเบิ่ง
จะแต่ย่านตายคือหลาย
โอ้ญาติฟ้าพาสะบ่โอ้ยอย่าบาถอ
อีหามึงเอ้ย
แม่นมันพาลงมันก็หักไปทางอื่นคือก่อนล่ะเนี่ย ของรักษาเงี้ยกันดอก
มาถือถาดซุปปอบนี่แหละเนาะ
อุ้ยมาผู้หายลืนบ้านลืนเมียงเขาเถอะ ผู้อื่นก็คือจังพ่ออยู่
มาผู้หายอย่างผู้งาม
ร้องเพลงเป็นตาตายให้อาจารย์มาเริ่มจากทางนี้ก่อนนะห้ามหลงเด็ดขาด
อุ้ยมีแต่เพลงกินตอนเนี่ย
สาวเท่างอยหรอคอยอ้าย
โอ้ย
นี่ยัง
เต่าง่อยของอีจิน
ของกินของกิน
เอาฉันคิดน้ำมัน
โอ้ย
ยันมันโตนผู้บ่ได้
ที่ไปคิดน้ำมันหยาคิดน้ำเจ้าของเนี่ย
มันเป็นหยัง
ฟ้าพาเปียง
โอ้
เสียงฟ้าพาเปียง
โอ้
เออ
คันมันผิดอีกมื้อนี้เอาไล่สันนะใส่มันมันเป็น
มา
ว่าฝืนโรงพยาบาลหมดดิ
มึงตีพิษกูเสียวไล่นี่ใส่เด้อบัน
ลองไปได้จังไหนวะ
โอ้มึงตีพิษไปนะ
กูสั่นแหละ
มึงลองพิษกูเจียวไล่นี่เด้อ
ปอบมึงเอ้ย
อะดนตรีมาค่ะอาจารย์ อะโชว์สเต็ปหน่อย
เสี ยงฟ้าผ่าเปียง ผ่าเปียง ผ่าเปียง
เต่า เต่างอย เต่างอย
เปียง
เต่างอย
เปียง
เต่างอย
เปียง
เต่า งอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูลองน้ำนะ กูท่องอยู่นี่แม่กับว่าไม่ให้กูจังเม็ดไว้ มาซาปนี้กูกะหลงสัตว์ตัว
เดี๋ยว
โอ้ยหนูใจเย็นๆนะหนู
ข่อยกำลังเบิ่งฝ่าพาเต้าอยู่สิดิ อัน ซักเว้ากับรอจะเข้าหน่อยไหมเนาะ
กูกะซักจะว่าหัวน่ะออกจะว่าจังน้ำเลยอีปอบ
เอาสิเอาสิ
เอาจังไหน
คันเกมนี้มันตัดสินยาก
เออ
เพราะว่าการร้องแต่ละคนเนี่ยมันตัดสินยาก
อืม
บัดนี้เกมนี้ผ่านไปยังไม่มีผู้ใดได้คะแนนจากคน
เอา
ฮะ
เอา
มานั่นผ่านเถอะออดิชั่น
บ่ประท่านใดได้บัดนี้สิเป็นการทดสอบความอดทน
โอ้โหไปเล่นอ้อมวัดดิ
บ่ ให้มายืนร้องเพลงอยู่นี่
เออ
บัดนี้ให้ทดสอบว่าห้ามหยุดร้องเพลงไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ว้าย
เข้าใจปะ
คนตีกันก็ไม่เศร้าตี
บ่ให้เศร้า
ตายแล้ว
ห้ามหยุดร้องเพลงจนกว่าเพลงจะจบไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
โอเค
เข้าใจปะ
เข้าใจ
เข้าใจค่ะ
มาอีผู้ให้หลวงนั่นมา
เอ้าได้ไปก้อนมูตีเนี่ย
เอาคือได้ก้อนหมู
เจ้าก่อนโม
เอาคือบ่ให้ผู้ใหญ่ผู้เล็ก
เอากะก้อนแต่มึงมาที่หลังแม่
โอ้จังไหน
มึงสมาโง่แท้มึงมาที่หลังมึงก็ได้ก้อนแต่ตัว
โอ้เว่าแล้วก็งง
อันสิร้องเพลงหยังคะ
กระเทยเถ่าค่ะลองในเพลงเดียว
มึงร้องเพลงเลยมึงบอกใส่มาไงนี่
บอกใช่เจ้าของก็บอกเขาบอกอีไซเอ็นวันสีกรมท่า
ร้องเพลงหยังก่อ
กระเทยเถ่าค่ะ
กระเทยเท้า
เออ
กระเทยเท้าทางไหน
ถ้ากูจับมีนะโอ้แม่นบ่
มือนี่บ่ได้เรียนยุคกูจับ
ทางหนองว่าซ้อนี่นะ เอามันไก่กันเนาะก็อยู่หากันตัว
น้องว่าซ้อไอ้ปอม กูจับอะนะ เอาอาจารย์ขอเพลงกระเทยเท้าให้ น้องหยังก่อนน้องจานกระเบื้องนะค่ะ ห้ามหยุดร้องเพลงจนกว่าจะเกิดขึ้นนะคะ
เริ่มไปเนี่ยเริ่มไป
ผู้ใดเขาที่ว่าจังใดเขาที่ว่าไปใส่ในกระตางหัวเขาผู้ใดมาครับเป็นกระเทยเข่ากระตางหัวเข่าซุปเปอร์เจ้าว่าไปซุปเปอร์เจ้าบอกบานเขาสะบัดกับนักกระบาด บอกแล้วซุปปากกันไก่ซุปเปอร์เจ้าว่าไปไม่สนใจนะ กินในกระบาดกันทำใจผิดใจผิดกัน นักข่าวเมาบ่ใกล้เบาบ่ใกล้จากค่ะ ต้องการเพื่อนเนาะค่ะ โอ้ยจับได้ตะเด็กตะเด็กต้องมา
เดี๋ยว
ก่อนนี้ก่อนจะได้ประกอบชาจะหาตีแล้วโอ๊ย โอ๊ย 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 มันสนใจดอกค่ะโอ๊ย โอ๊ย อีปอบมึงไง เอาอีนี่ขึ้นไปพูดจังซี่
ทดสอบความสามารถดิ
เอาแล้วนี่เขาเจ้าบอกกูบ่คือคนเหรอเนี่ยเหรอเนี่ย
เป็นหยัง
คือขี่ข้างขากเลยเหรอเนี่ย มาท่ากากท่าเนี่ย
ทดสอบความสามารถโอ้ความอดทนดิ
ทดสอบปานนี่ตี
ทนหลายปะนี่
ทดสอบปานนี้
กูบ่ทนดอก
เป็นหยัง
บ้า
บ้าละจี
บ้า
มาคนต่อไป
โอ้ย
มา
โอ้ยกสิปานนี่คอยไปอยู่แล้วหัวหน้า
มาคนต่อไป
มันกระเทียนกูก็เอียนนั่นกูเปล่านะ
ยังแต่เจ้าแล้ว
บ่
ไม่
ทดสอบเมืองไหนวะ
เอาข่อยเป็นซ้อดิ
ซ้อหยัง
ข่อยเป็นซ้อไง
ซ้อไผ่
ข่อยเป็นเมียหัวหน้าดิ
เมียพญโนด
เออ
พญโนดสีมึงแล้วมาสีฮอตกูพุ่น ไปดอกบ้าเอาแล้ว
อย่าพาไป
เป็นหยัง
ยังเจ้าผู้เดียวแล้ว
เป็นหยัง
อีกท่อนเดียวกระจบคอยให้เจ้าออดิชั่นผ่านไปเลย
ผ่านไปเลยเตะ โอเค
อาจารย์ดนตรีมากค่ะ
ผู้ใดเขาจะว่าจังไดเขาจะว่าไปใส่ในกระจ้างหัวเขาผู้ใดว่าเขาเป็นกัน